ส่งมาคือไม่ได้กันบ้านที่เดียวนะ บ่โฉคือไม่ได้กันบ้าน
ตอนที่ไปคุยกับอันนี้เดี๋ยวไปคุยกับ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
อะไรนะ
นี่ก็กำลังจะผสมปูนเนาะ
น้องสาว น้องสาวน้องตั้ม ครับผม หนูทำงานไปนะ
สวัสดีนะคะ ทั้ง 7 ท่านนะคะ
ส่วนแอดก็ กินข้าวก่อนหิว
บอบอบอ
รำคองไต
ยังไม่มีแรงเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยงสวัสดีค่ะ แม่ดา
อ้อยอยู่นั่นก่อน
แวะมากดให้แล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณรำคองไตยงที่ยังไม่ทอดทิ้งแม่ดานะอยู่เคียงข้างแม่ดาตลอดมาเด้อ
พี่กัญญาสวัสดีค่ะพี่บุญเพ็งสวัสดีค่ะแอด พลอยเชนเอฟจ้าเอาอะไรเอ่ย
ขอบคุณมากๆจ้า
สวัสดีค่ะพี่บูลสมบูรณ์นะคะพี่ม่านนะคะสวัสดีค่ะ ดื่มน้ำบ้างนะแอนจ้าขอบคุณมาก
แล้วคุณลำคอง
ช่วยกันดันให้ครบ 30,000 sub เด้อดันไปเด้อ30,000 sub นี่
ทำช่องอยู่หรือเปล่าคะแม่ดายังไม่ได้เข้าไปดูเลยเด้อ
นะ FC นะ
เดี๋ยวแม่ดาจะหาทางเข้าไปดูให้ไปช่วยนะคะ
โอ้สวัสดียามบ่ายค่ะจ้า เหลืออีก2,000กว่านะคะจะครบ30,000 sub นะคะ
แม่ดา
จ้ะก็ดันๆด้วยนะคะ FC เนาะ
อย่าไปหิ้ว หรือทำงานหนักค่ะ
เหลืออีก2,000 กว่านะคะ จ้ะ แอนเหนื่อยไหมูลูกจ้ะไม่เป็นไรค่ะ
ด แลสุขภาพตัวเอง
เพื่อให้ งานเสร็จเร็วค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ตลอดมันเขาเดียว
นี่สาวป่านก็
ทำไมนะ
ทำแต่สาวป่านเขาแข็งแรงเนาะ
ใครได้เป็นภรรยานี่เจริญอ๋อแอดไม่เอาแอดไม่เอาสามีค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแม่ดาก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะทำทุกอย่าง
อะไรปัว
ทำงานหนักทุกอย่างเท่าเทียมกับผู้ชาย
ค่ะ จ้าจ้าจ้า กดให้แล้วค่ะขอช่องใหญ่สิคะขออะไรคะ น้องแอนเก่งจังค่ะ
นกครับ
กดแล้วจ้ะดันดัน30,000เด้อจ้ะ ดันดันปล่อย30,000เด้อจ้ะ
ลำคองใจยงไม่ได้ทำช่องค่ะอ๋อ
เอาไปเลย 100,000โอเค เอาไปเลยไลค์
ค่ะถ้าคิดถ้าทำช่องแม่ดาจะเข้าไปช่วยเด้อ
10,000ไลค์ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ FC นะคะจ้ะ
สวัสดีนะคะทั้ง10ท่านนะคะ
แรงพี่ไม่เยอะจะช่วยผสมปูนไอ้ยะ ยิ่งบอก ขอกดไลค์ดีกว่าค่ะได้ได้ได้
นี่สาวป่านนี้เก่งนะคะ
ขอช่องใหญ่ดันอ๋อไม่เป็นไรค่ะช่องแอนก็จะช่องใหญ่นะคะจ้ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ได้30,000แล้วแอนสู้ๆขอบคุณมากค่ะจ้ะแม่กดให้แล้วค่ะ
ตอนนี้เขาเรียกอะไรตอนนี้เขาเรียก
น้ำมาเนาะ
มันยอดมันจะขึ้นปกติแล้ว
นี่นะคะ
นะคะ
มันคือไอ้ทุก
ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
การมองเห็นทุกอย่างมันเปิดหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ ที่ ความใจดีของ FC
อยู่ที่ความใจดีของ FC นะคะ FC จะช่วยดันไหมนะคะ
จะช่วยดันหรือ
ถ้า FC ช่วยดันก็คงจะได้30,000ค่ะนะคะถ้า FC
ขอบคุณทั้ง 12ไลค์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่ช่วยดันก็อยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะ
ช่วยดันดันดันแม่ดาด้วยนะคะ แม่ดาช้ากว่าเพื่อนค่ะ
คุณสามันสวัสดีค่ะ
ช่องเล็กเนาะ
จากพี่บุญเพ็ญพี่จิรพรสวัสดีค่ะสาวแอนนะคะคุณแอนทำงานเก่งค่ะใช่ค่ะเคยทำงานมาแล้วนะคะ
ช่องเล็กเพิ่งทำแล้วก็ช่องเพิ่งหัดทำ คนเก็บฟืน
อย่าไม่ต้องห่วงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ทันนะคะ
บ่าวนกไปไหน
พี่ทันเขาพี่ทัศน์นะคะเขาชื่อทัศน์นะคะเรียกแต่เขาพี่ทันนะคะ
ไม่ค่อยเห็นเลยนี่ไงบ่าวนกก็ไปเปิดน้ำอยู่เมื่อกี้นี่ไง
สวัสดีค่ะดันดันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็อยู่นี่แหละก็อยู่ช่วย
พี่แอนปูนเหลือเท หน้าบ้านลุงตรงน้ำท่วม
หิ้วปูนช่วยผสมปูนหิ้วหินหิ้วทรายอยู่นะคะบ่าวนกเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะบอกพี่ตั้มแล้วนะ จ้ะใช่ไหมคะคุณทัศน์ เดี๋ยวเราจะทำแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะ
ใครช่างเป็นคนเปิดช่อง
นะคะ เราไม่ให้
ยูทูบใหม่
บ้านลุงน้ำท่วมแน่นอนค่ะ
เจ้า
พี่อ้วนอุดรเข้ามากดให้ทุกครั้งเด้อจ้ะขอบคุณมากค่ะ
เขาว่ารู้เขาถามชื่อช่องแล้ว
ทำรอบสวนเลยไหมน้องแอนใช่ค่ะเอาใจช่วย
โอ๊ยช่องไหนเด้เขาก็ยังไม่รู้
บ่าว
น้องแอ
เลย
นกอยู่นี่เด้อ
นสำเร็จ
ค่อยนั่งกดช่องไหน
บ่าวนกเด้อคนเก็บฟืนนะคะ
จ้าดัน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 พี่ดาวบอกดันดัน
สวัสดีนะคะคนเก็บฟืนขอบคุณนะคะ
ดันไปเลยนะดันให้มันสุดสำเร็จกัน
ที่เป็น
พี่น้อยสวัสดีค่ะจ้า
FC ของพี่เฟื่องเนาะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาช่วยเด้อ
นะคะดูเสียงคนดันกันนะ
คนเก็บฟืนทำไมสวยขนาดนี้เนาะ
นะคะตอนนี้ก็รอพี่ทัศน์นะคะผสมปูนนะคะ
บ่าวนกก็ไหล
แค่เสียงเนี่ยก็ดันก็โอ้โหนะคะ
ประจำ นี่ครับ
สั่งชา10 กล่องค่ะอ้าวสั่งเลยค่ะพี่สมพรพี่สมพรพี่สมพรคะพี่สมพรโทรไปที่เบอร์นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
0633235014 ค่ะ พี่
นั่นไงบ่าวนกอยู่กำแพงคอยเปิดน้ำปิดน้ำเนาะ
สมพรจดเลขด้วยค่ะ นะคะสั่งไปที่
แล้วก็มาหิ้ว ปูน
0633235014 ค่ะนะคะแล้วบอกว่ามาจากช่องแอนชาแนลค่ะวัน่นี้แอดแอนเทปูนอยู่นะคะ
คนเก็บฟืนที ถามจะไปช่วย
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอให้พี่มีความสุขความเจริญนะคะ
แกกดให้ครับค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ พี่แอนเก่งค่ะขอบคุณมากค่ะดัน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 ค่ะ
แล้วแม่ดาก็ ฝากคนเก็บฟืน
จ้ะ น้องแอนต้องใช้แมคโครดันค่ะโอ้เหรอคะ
ไปช่วยกดให้ วิวกกอกด้วยนะคะวิวกกอกนี้ก็จะเป็น
ต่อหลังคามาให้ถึงรั้วเลยน้ำจะได้ไม่ท่วมค่ะ
ลูกสาวของแม่ดาเองค่ะอยู่ ก็มาช่วยลุงป้าประจำค่ะ
ค่ะ ทำหลังคาออกมาหน้าบ้านอ๋อ
เป็นแอดมินเนาะช่วยไลฟ์ขายของแต่ไม่ได้ค่าจ้างหรอกค่ะเพราะว่าเขามีแอดมินที่เขาทำงานประจำ
ป้าหอมคุณบุญเพ็งสวัสดีค่ะ นะคะโอ้คอมเมนต์วิ่งเร็วมากเลยค่ะบางทีก็อ่านไม่ทันเลยค่ะจ้ะ
เขารับ 3 คนเนาะแต่น้องวิวนี่คือมาช่วยด้วยใจค่ะ
หากอ่านคอมเมนต์ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องว่าแอนเด้อจ้ะ นะคะดันดันยังไงครับผมหาที่ดันไม่เจอ <chuckles> พี่รักษาวนา <chuckles>
ปิด
พี่ KSAN นะคะนะคะ
เหม็นทำ
โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่จะหาวิธีไหนพี่ก็หาเลยค่ะ
หน้าไม่ได้ อ๋อคนเก็บฟืน
พี่รัชนีวายุ
ปิดเหม็นแบบ จำหน้าไม่ได้
พูดใหม่ค่ะฟังไม่ทัน063 063 323 5014
อ๋อจำหน้านกบ่าวนกเหรอคะไม่ได้นะคะสวัสดีนะคะทั้ง10ท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะคนเก็บฟืนลูกสาวแม่ดาสวยไหม
063 323 5014
ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ
โอเคค่ะทันไหมคะ
ก็สวยพอไปวัดไปวาได้แหละค่ะ
อ่านเม้นหรือเชียร์มวยคะจ้าน้องแอน
ก็ส่วนมากก็จะมาอยู่ มาช่วยไลฟ์ลุงป้าขายของหรือว่าช่วย
<chuckles> นะคะ โอเคค่ะ
ทำโน่นทำนี่อยู่ที่บ้านลุงประจำล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็มี FC แอดมินแอดเพื่อนเข้ามานะคะจะ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าไปกรีดยางหรือว่าไปทำคลิปทำหลายๆอย่างค่ะแต่ก็มาบ่อยค่ะมาช่วงจะมาช่วงบ่ายๆเนาะ
สามารถ add ID แอนชาแนลได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอชาร์จแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่า
วิวกกอกนะคะวิวกกอกนะคะก็คู่กับน้องแนนนะคะไปคู่กันกับน้องแนนเป็นเพื่อนกันกับน้องแนนนั่นแหละค่ะ ฝากกดให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดปักหมุดขายผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะแอดจ้าจ้า
ลูกสาวของแม่ดาเองค่ะลูกสาวแท้ๆนะคะวิวกกอกเนาะ
นะคะ เดี๋ยวขอ พี่ปอนอยู่ไหมคะพี่
ไปส่ง
พี่ปอนอยู่ไหมคะ เหมือนเชียร์แข่งเรือเลยแอนอ้าว
ไปส่งนี่
เชียร์เชียร์เชียร์เอาเร็ว
เฮียเดย์บ่
เร็วอยู่พี่กระปอนส่งมาให้ใหม่ค่ะแอนจะปักหมุดค่ะ
ไปส่งเฮียเดย์ ที่วัดพระอาจารย์แจ๋วมา ปู่มุนีก็ไลฟ์อีก
โอเคขอบคุณมาก
โดยตามช่อง โดดตามช่องอย่าง
สวัสดี
ย่องตามไลฟ์อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้คือการเทผสมปูนนะคะ
คนเก็บฟืนผู้
FC เห็นไหมคะนี่ค่ะที่เป็นคานเนี่ยค่ะที่เป็นไม้คานนี่ค่ะ เราจะต้องเทให้มันปิด
มีคู่บ่าวยัง
เพื่อกันไม่ให้น้ำไหล
อ๋อ มีแฟนแล้วค่ะ
น้ำมานะคะ
แต่ยังไม่ทันได้แต่งเนาะ ต้องเก็บเงินก่อน
เดี๋ยวรอปักหมุดนะคะ พี่กำปอนส่งมาใหม่ค่ะ
ยังไม่มีเงินแต่งก็ต้องเก็บเงินก่อน สักพักหนึ่งละค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมาร์ทคุกกี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เปิด เปิด
สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะ
อภิปราย ยาว
เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเท
ยาวชักเมื่อยมือ
ตรงร่องนี้ค่ะ
คน
นะคะ
คนดู
เพราะว่าน้ำจะได้ไม่ไหลจับไปทีละ
คนดูรอนะล้นล้น
นะคะ
ล้นกว่ายอดไลค์อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวร
บอกเข้ามาช่องแม่ดาหน่อย บอกเข้ามากดให้แม่หน่อยเด้อ
สามารถ add
รบกวนมันล้นช่องปู่มุนีแล้วก็แวะเข้ามาที่กกอกหน้าบ้านลุงก็ได้ค่ะ มากดไลค์ให้แม่ดา ก็จะขอขอบพระคุณมากๆนะคะ คนเก็บฟืนไปกดให้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สบายใจอ๋อขอบคุณมากค่ะไปดูช่องไหนคะปวดหัว พี่ดาวดาวสวัสดีค่ะ พี่อนา Channel สวัสดีค่ะ เอาที่ FC สบายใจนะคะจ้ะนะคะ ถ้า FC ดูช่องไหนที่สบายใจ FC ก็จะไม่ต้องเป็นไมเกรนนะคะ แต่ถ้า FC ดูช่องที่ปวดหัวไมเกรนขึ้นแน่นอน แล้วไมเกรนตามด้วยยาค่ะ ยามาแล้วก็ไม่พอค่ะ เลือดเส้นเลือดสมองก็จะไปด้วยนะคะ จากร่างกายของเราก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ